มาครับ นอยธรรมดานะครับผม เป็นนอยธรรมดา นอยพิเศษนะครับ ก็จะเข้าเหมือนกัน ของงวดของวัน ที่20ครับ20ก็คือวันอาทิตย์นะครับ แคปไปเลยนะครับ ก็จะมีที่ผมวงไว้นะครับ ตัว3ตัวนี้จะเล่นบนนะครับ เล่นบนนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ เล่นบนที่วงไว้จะเป็นเล่นบนนะครับ เล่นบนนะ บน เล่นบนนะ มันจะเป็น3ตัวนะครับ3ตัวบน ลองดูครับเผื่อเข้าครับ3ตัวบนครับ แต่พวกนี้จะเป็นเล่นบนนะที่ผมวงไว้นะ เล่นบนไปกลับด้วยนะครับ ล่างก็จะเป็นพวกนี้ครับ ล่างก็เป็นชุดนี้หมดเลย จับชุดรวมเลยครับล่างนะครับ ชุดรวมไปกลับด้วยนะครับชุดรวม ล่างนะครับ ก็จะเน้นตัวนี้นะครับล่างเน้น69นะครับเน้นล่างนะ69เน้นล่าง69เน้นล่าง29นะครับ39นะครับเน้น3ตัวนะครับ เน้นล่างนะ เน้นล่าง3ตัว69 39 29นี่นะครับตามนี้นะครับที่วงไว้นี่ก็เป็นบนนะครับเลื่อนบนด้วยนะครับ3 4 5นะครับ แต่ถ้าเป็นเน้นล่างก็จะเป็น29นะครับ39 69นะครับเน้นล่างนะ นอยพรุ่งนี้นะครับผม นอยพรุ่งนี้นะนอยวันที่20ธันวานี้นะครับ นอยธรรมดานอยพิเศษนะครับเข้ากันนะครับ ลองดูครับโชคดีนะครับผม